ค่ะ บริหารจัดการยากจุดเดียวเนี่ยบริหารจัดการง่ายค่ะ อันนี้คือแนวทุ่นที่รัศมี 500 เมตรนะคะ ที่เป็น
ใช่ใช่ใช่
ว่านะเหมือนเดิมเหมือนนะ
ใช่
ว่าจะไปอยู่โดนแข่ง
แล้วเจ็ดอ่ะ
เจ็ด
พี่เจดเอาไป เปลี่ยนเครื่องก็เสียหมด
ฝรั่งมันก็ให้ถ่าย
ซึ่งปีที่ผ่านๆมาค่ะ เราไม่มี center ในการจัดสถานที่ให้คนมาลอย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาเที่ยวในคืนวันลอยกระทงที่แหลมแม่พิมพ์ได้เยอะมาก แล้วก็ได้ลอยกระทงแบบสเปะสปะไปทั้งหาดเลยนะคะ ปีนี้เนี่ยท่านนายกคเชนแจ่มใสนายกเทศมนตรีตำบลสุนทรภู่เนี่ยท่านได้ตระหนักดีนะคะถึง เราจะทำยังไง เพื่อให้กระทงตรงนั้นเนี่ยไม่เป็นเศษขยะที่กระจัดกระจายนะคะ ปีนี้ก็เลยรวมศูนย์นะคะ center มาในการจัดงานลอยกระทงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกๆคนเนี่ยเราให้มีการประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ทุกๆท่านที่มา เที่ยวนะคะ ที่มาลอยกระทงในคืนลอยกระทงเนี่ยมาลอยกระทงตรงจุดนี้ เราถึงสร้างจุดนี้นะคะ ให้เป็นแลนด์มาร์คที่สวยงาม เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยได้มาลอยตรงนี้